จะเทานี้มันยังไปขึงมวเละมันเนี่ยเอาน้นปวาให้มัน

ว่าถ่ายวิดีโออะอ๋อคือรู้แล้วให้ให้วิดีโอนะจะทำไงอะเฮดเป็นแบบนี้นะเฮดไว้โดนๆแล้วก็กดบัง